คุณเศรษฐาไม่ทราบว่า ประเมินเรื่องสถานการณ์ของการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ มีโอกาสประสบความสำเร็จไหมครับเมื่อเจอด่านสว
ผมเป็นคนที่ชัดเจนนะครับเรื่องเรื่องเรื่องสว และผมก็พูดด้วยความไม่ก้าวร้าวด้วยผมบอกว่า ผมไม่ได้ไม่เคยบอกว่าสวเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนไม่ ไม่ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเป็นสว แต่ผมบอกว่าที่มาที่ไปมันผิด นะครับคนเลือกสิบคน นะครับมันไม่ถูกนะครับแต่กระนั้นก็ตามทีเนี่ย ผมยังมีความหวังว่าสปิริตของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ ซึ่งให้อำนาจสวในการเลือกนายก ต้องเป็นการโหวตที่สะท้อน ถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน ชัดเจนถ้าพรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกลจับมือกัน สองพรรคนะครับได้สามร้อยเสียง เกินกึ่งหนึ่ง ของ สภาล่าง ห้าร้อย สวสองร้อยห้าสิบ นะครับ ควรจะ ต้องทำตามฉันทามติ ของพี่น้องประชาชน